คนนิจิวะ คนนิจิวะคำนี้เนี่ยเวลาเขียนเป็นอักษรฮิรากานะเขียนยังไงกันแน่ เวลาไลฟ์สดนะ หรือว่าเวลาที่มีแฟนเพจเข้ามาทักทาย ก็จะพิมพ์ว่าคนนิจิวะคนนิจิวะบางคนก็พิมพ์ว่าคนนิจิวะแบบนี้ บางคนก็พิมพ์ว่าคนนิจิวะแบบนี้ ทีนี้สรุปแล้วเนี่ยมันเขียนยังไงกันแน่ วันนี้ก็จะมาอธิบายวิธีการเขียนคำว่าคนนิจิวะที่แปลว่าสวัสดีตอนกลางวันในภาษาญี่ปุ่นคำว่าคนนิจิวะเวลาเขียนเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเขียนแบบนี้ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยลองดูสังเกตดีๆนะ ตัวที่อยู่ข้างหลังมันคือตัวฮะนะคะ ตัวฮะ แต่ทำไมมันถึงอ่านออกเสียงวะล่ะ ถ้าใครที่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะ น่าจะเคยเรียนคำช่วยมาใช่ไหม ตัวฮะเมื่อไหร่ที่ทำหน้าที่เป็นคำช่วย มันจะไม่อ่านว่าฮะ แต่มันจะอ่านว่าวะ เวลาเขียนน่ะเขียนว่าฮะ แต่ว่าอ่านว่าวะ ในกรณีที่ทำหน้าที่เป็นคำช่วยเท่านั้น เอ้า และคำว่าคอนนิจิวะ คอนนิจิวะเนี่ยมันเป็นประโยคสั้นๆเองทำหน้าที่เป็นคำช่วยยังไงเนาะ เดี๋ยวยกตัวอย่างคำช่วยวะที่ทำหน้าที่เป็นคำช่วยเนาะ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าอันนี้น่ะคืออะไรล่ะคะ อันนี้น่ะคืออะไรล่ะครับ โคเร ว่านันเดสกะ โคเรก็คือนี่หรือสิ่งนี้ ตามด้วยคำช่วยวะ เพื่อบ่งชี้หัวเรื่องหลักของประโยคเนาะ บ่งชี้อันนี้แหละ โคเรว่าอันนี้น่ะนันเดสกะนันเดสกะก็คืออะไรล่ะคะ อะไรล่ะครับโคเรว่านันเดสกะโคเรว่านันเดสกะอันนี้น่ะคืออะไรล่ะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างประโยคที่ใช้คำช่วยวะเมื่อทำหน้าที่เป็นคำช่วยแล้วเนี่ยมันเขียนด้วยตัวอักษรฮะ มันเขียนด้วยตัวอักษรฮะก็จริง แต่มันจะอ่านว่าวะ ในกรณีที่ทำหน้าที่เป็นคำช่วยที่บ่งชี้หัวเรื่องหรือว่าบ่งชี้ประธานหลักของประโยคโคเรว่านันเดสกะแต่ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าคนนิจิวะคนนิจิวะมันเป็นคำสั้นๆเองใช่ไหม แล้วทำไมต้องใส่คำช่วยใส่ไปเพื่ออะไร ไม่เห็นจะเป็นประโยคเลย จริงๆแล้วไอ้คำว่าคนนิจิวะเนี่ยมันจะมาจากคนนิจิคนนิจิที่แปลว่าวันนี้ ถ้าเขียนด้วยคันจินะก็จะเขียนได้แบบนี้ค่ะคนนิจิคนนิจินะคะ แปลว่าวันนี้ ซึ่งมันจะอ่านว่าเคียวที่แปลว่าวันนี้ก็ได้คนนิจิแปลว่าวันนี้ แต่ก่อนเนี่ยเวลาคนญี่ปุ่นเขาทักทายเนี่ยเขาจะทักทายเต็มประโยคว่าคนนิจิวะโยยโอเทนคิเดสเนะคนนิจิวะโยยโอเทนคิเดสเนะคนนิจิก็คือวันนี้วะก็คือบ่งชี้หัวเรื่องหลักของประโยคบ่งชี้คนนิจิคนนิจิว่าวันนี้น่ะโยยโยยแปลว่าดีเทงคิแปลว่าอากาศ ทีนี้ใส่โอเข้าไปข้างหน้าเพื่อยกระดับความสุภาพให้สุภาพมากยิ่งขึ้นคนนิจิว่าโยยโอเทงคิเดสเนะคนนิจิว่าโยยโอเทงคิเดสเนะวันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้อากาศดีนะครับ หรือถ้าเป็นการทักทายถามว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง วันนี้คุณสบายดีไหมนะคนนิจิว่า ご機嫌いかがですかこんにちはご機嫌いかがですかこんにちวันนี้ こんにちはวันนี้น่ะ ご機嫌機嫌ก็คืออารมณ์นั่นเองいかがですかいかがですかเป็นรูปสุภาพอีกระดับหนึ่งของคำว่าโดเดสกะนั่นเองいかがเนี่ยจะสุภาพอีกระดับหนึ่งนะจะสุภาพมากกว่าโดนั่นเองこんにちはご機嫌いかがですかこんにちはご機嫌いかがですかวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างวันนี้คุณสบายดีไหมแต่ทีนี้เนี่ยมาหลังๆเนี่ยคนญี่ปุ่นก็จะละประโยคหลังที่เป็นการทักทายก็เหลือแค่こんにちはこんにちはเป็นการทักทายสวัสดีตอนกลางวันนั่นเองมีอีกคำหนึ่งเนาะที่ใช้ในการทักทายแล้วไอตัวอักษรที่อยู่หลังสุดก็คือตัวฮะเหมือนกันนั่นก็คือคำว่าคมบังวะคมบังวะที่ใช้ในการสวัสดีตอนเย็นสวัสดีตอนค่ำซึ่งหลักการเดียวกันเลยคมบังคมบังเนี่ยแปลว่าเย็นนี้หรือว่าค่ำนี้คมบังว่าตามด้วยคำช่วยวะเพื่อบ่งชี้คมบังตามด้วยประโยคที่ใช้ในการทักทายประโยคหลังอย่างเช่นคืนนี้เป็นคืนที่ดีนะคะคมบังว่าโยยบังเดสเนะคมบังก็คือเย็นนี้ค่ำนี้คืนนี้ตามด้วยคำช่วยวะเพื่อบ่งชี้คมบังให้เป็นหัวเรื่องของประโยคโยยบังเดสเนะโยยแปลว่าดีบังแปลว่าค่ำนี้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีคมบังว่าโยยบังเดสเนะว่าคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีนะคะซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยจะพูดต่อท้ายคำว่าคมบังวะที่ใช้ในการทักทายทีนี้เนี่ยช่วงหลังๆคนญี่ปุ่นเขาก็จะตัดสั้นเหลือแค่คมบังวะคมบังวะนี่ก็คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมคำว่าคอนนิจิวะกับคำว่าคมบังวะทั้งที่มันเป็นคำทักทายสั้นๆไม่ได้เป็นรูปประโยคอะไรเลยแต่ทำไมต้องอ่านฮะให้ออกเสียงวะเหมือนกับคำช่วยด้วยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบไม่มีพื้นฐานมาก่อนหรืออาจจะพื้นฐานน้อยก็สามารถที่จะมาเรียนในคอร์สนี้ได้ชื่อคอร์ส Basic Japanese Conversation Basic Japanese Conversation ในคอร์สนี้คอร์สเดียวเนี่ยก็จะได้ครบเลยทั้งฟังพูดอ่านเขียนแชทสำหรับใครที่สนใจสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาข้างล่างหรือติดต่อมาได้โดยตรงทาง inbox วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้มาฝากกันเพียงเท่านี้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเน